สวัสดีครับ กลับมาพบกับโค้ชพลอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับคลิปตัวนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันกับตัว XD to Flutter Plugin นะครับก็คือใช้ Adobe XD ในการออกแบบหน้าตารวมถึง Layout นะครับของแอปพลิเคชันของเรา แล้วก็ทำการ Export มาเป็นโค้ดภาษา Dart เอามาใช้ในโปรเจกต์ Flutter นั่นเอง นั้นอย่าลืมว่าตอนนี้ที่โค้ชพลอัดวิดีโออยู่เนี่ยตัว Plugin ยังเป็นเวอร์ชัน Early Access นะครับ นั่นคือยังมีการพัฒนาต่อยอดได้อีกเยอะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะลองใช้งานเอามาใช้ในการสร้างโค้ดภาษา Dart ให้กับตัวแอป Flutter ของเรา มาลองดูกันเลยในคลิปนี้ครับ และในที่นี้เนี่ยเรากลับมาที่ตัวโปรเจกต์ที่อยู่บนตัว Adobe XD นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เราจะทำการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาง่ายๆอันหนึ่งเลยแล้วกัน อ่ะ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะกำหนด พื้นนะครับ สีพื้นนะที่จะ fill color สมมติเราว่าโอเค เราอยากได้เป็นออกสีฟ้าฟ้าหรือออกสีเขียวๆโทนน้ำเงินนิดนึง โอเค เราไม่ต้องการ เส้นขอบเราก็ติ๊กออกได้แบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยจะสามารถเอามาใช้งานในตัวแอป Flutter ได้ไหมนะครับเนี่ยเราจะมาหาคำตอบตรงนี้กัน โอเค นั้นในที่นี้โค้ชพลเปิด Plugin ขึ้นมาแล้วนะครับเปิด UI Panel ขึ้นมา สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยโค้ชพลเลือกกล่องสี่เหลี่ยมที่ทำการสร้างขึ้นมา ก็จะเห็นว่าตอนนี้ในส่วนของตัว Plugin ก็จะทำการแสดงนะครับ ส่วนที่โค้ชพลเลือกขึ้นมาตรงนี้ก็คือเป็น shape นั่นเอง ดังนั้นด้วยรูปแบบการเลือกของเราตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถ copy selected นะครับ ก็คือเลือกเฉพาะส่วนที่เราคลิกเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้ว copy code เฉพาะส่วนตรงนี้เอามาใช้งานนั่นเองอ่ะกด copy กันปิ้ง เสร็จแล้วกลับมาที่ตัวโปรเจกต์ Flutter กันเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นแล้วว่าตอนนี้โค้ชพลทำการ run ตัวแอปพลิเคชัน Flutter ขึ้นมาเตรียมเอาไว้อยู่แล้ว และที่อยู่ในส่วนของตัว widget ของเราตรงนี้เนี่ยโค้ชพลก็เคลียร์นะครับนะให้เหลือเฉพาะส่วนของคอนเทนเนอร์เราจะขอกด enter ลงมานิดนึงนะครับ แล้วจะเห็นว่ามีข้อความว่าโอเย่ตรงนี้อยู่เนาะ นะครับนี่คือข้อความเดียวกับที่เราเห็นอยู่ในตัวแอปพลิเคชันของเรานั่นเอง โอเค นั้นเรา Copy มา เรา Copy ได้อะไรมาอ่ะเราลองวางลงไปกันนะครับ วางแปะลงไปนะจะเห็นว่าโอ้โห นะ ตรงนี้คืออะไรครับ เราได้เป็นคอนเทนเนอร์มา มีการกำหนดความกว้าง ความสูงนะครับ แล้วก็มีส่วนของ decoration ซึ่งเป็นตัวแทนของสีพื้นของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นจุดนี้จะเห็นว่าตอนที่เรา copy มาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ติดมาด้วยคือเครื่องหมาย semicolon นะครับนะแต่ถ้าเรา copy เอามาใช้งาน ในตัว widget ของเราเนี่ย ก็อาจจะต้องทำการลบ semicolon ออกสักหน่อยนะครับปุ๊บอ่ะโอเคดังนั้นก็ชวนจะขอใช้คำสั่ง format นะ Document นะครับ เพื่อจัดให้มันอยู่ในรูปลอยๆสักหน่อยแล้วก็นี่ก็คือส่วนที่เราได้มานะครับ โอเค เราลองบันทึกไฟล์กัน ปิ้งมาแล้ว ดูสิครับ เหมือนไหมลองดูนะ เหมือนไหมนะครับ สีเขียวมาโผล่อยู่ในตัวแอป Flutter ของเราแล้วนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คืออะไรครับ ความกว้างกับความสูงที่เราเห็นในตัว Adobe XD เนี่ย ก็ถูกถอดออกมาเป็นโค้ดภาษา Dart นะครับ เป็นค่า property ให้กับตัว widget ของเรานั่นเอง และณจุดนี้เนี่ยสำหรับหลายๆคนที่เคยมานั่งเขียนตัว box decoration เองเนี่ย ตรงจุดนี้ก็จะโอ้แบบยิ้มแบบสบายแล้วนะครับ ชีวิตนี้นะเรามาลองเล่นกันเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับ กับการใช้ กล่องสี่เหลี่ยมของเรานะ คำถามของหลายๆคนนะที่ถามคนเข้ามา ก็คือมันจะสามารถ สร้างเป็นอะไรฮะ มันสามารถสร้างเป็นแบบไล่ gradient ได้ไหมบางคนใช้ gradient นะครับ ใน Adobe XD มันสามารถใส่ gradient ได้นะ ลองกดในส่วนของสีของเรานะครับ และจะมี option solid color นี่เป็น drop down สามารถเลือก linear หรือ radial ก็ได้นะครับเอา linear แล้วกันเนาะ ปึ้มได้มา 2 สีละ หลังจากจุดนี้ให้มันเห็นภาพชัดเจนหน่อยก็น่าจะเป็น โทนสี เหลืองนะครับ นะ คนที่เคย ยุ่งกับงานดีไซน์เนี่ย Gradient นะครับนะโอเคเรารู้กันนะครับ เราลองใช้เป็นสี Gradient แบบนี้กันเนาะโอเคเราทำการ Copy นะครับอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับ มาที่ตัวโปรเจกต์ของเรา ทำยังไงฮะโอเคโค้ชพลจะขอลบคอนเทนเนอร์อันที่เรา Copy มาตะกี้ออกไปเนาะเสร็จแล้วก็จะวาง ตัวที่เราเอามานะครับปิ้งมาโอ้คราวนี้เยอะกว่าเดิมนะ สังเกตว่าติด semicolon มาอีกแล้วนะครับนะตรงจุดนี้น่าจะ ต้อง feedback นะเพราะบางทีเรา Copy มาเนี่ยเราต้องมานั่งแต่งตรงส่วนนี้เองอีก แต่บางทีเขาอาจจะทำมาสำหรับให้ไปใส่ใน widget ที่เราสร้างขึ้นมาเองเนาะนะโอเคงั้นลบ semicolon ออกก่อนนะครับโอเคเสร็จแล้วก็ขอใช้คำสั่ง format document นะครับโอเค container เห็นไหม นี่ คราวนี้เป็นคอนเทนเนอร์ตัวเดิมนะครับความกว้างความสูงเท่าเดิม Box decoration มีรายละเอียดเยอะขึ้นนะเช่นในส่วนของ property gradient เนี่ยก็มีการกำหนด linear gradient แล้วก็มีการกำหนดค่าลงไปนะเมื่อก่อนนี้ต้องมานั่ง ทำตรงส่วนนี้เองบางคนก็แบบว่าโอ้โหแบบฟันลายนะครับ นะบางทีเรามี widget เนี่ย dev ก็ไม่ได้อยากจะมานั่ง config ตรงนี้เองสักเท่าไหร่หรอกนะโอเคลอง save ไฟล์ ปิ้งโอ้ เหมือนความฝันเลยนะครับ เหมือนเป๊ะ โอเค ไหนไหนเราทำอะไรได้อีกบ้าง งั้นผมจะมาลองดูเนาะ อย่างเช่นผมอาจจะลากสี่เหลี่ยมขึ้นมานะมีเส้นขอบด้วยนะครับ แล้วผมจะเลือกเป็น fill สีเหลืองโอเคนะ แล้วขอลากลงมาเพิ่มเติมนะครับบางคนบอกว่าอยากจะจัดให้มันมีดีไซน์นะครับนะแบบนี้นะนะสักหน่อยละกัน เอาเปลี่ยนสีด้วยนะครับนะสีฟ้า สีแดงนะกีฬาสีนี่ครบเลยนะครับนะฟ้าแดงเหลืองเขียวอ่ะโอเคกีฬาสีโรงเรียนนะครับ เนี่ยบางทีเราแบบเฮ้ยอยากทำเป็นแบบนี้ได้ไหมนะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนล่ะเราอยากจะได้แบบ layout เป๊ะๆแบบเนี้ยต้องมานั่งใช้ stack นะใช้ stack widget นะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าอ่ะฉันวาง layout แบบนี้ ฉันอยากได้ตำแหน่งแบบนี้เป๊ะๆในดีไซน์ของ Adobe XD เราเลือกนะครับ คลิกขวานะฮะ group ครับ group เรียบร้อยแล้วสังเกตว่าในส่วนของ Plugin Panel แสดงขึ้นมาเหมือนกันเป๊ะอียะเอาเป็นอะไรดี เอาเป็นอะไรดี Copy Selected มาเสร็จแล้วทำไงต่อ เราก็กลับมาที่ตัว Visual Studio Code นะครับอ่ะสังเกตนะแต่กี้ที่เราใส่ลงไปคือคอนเทนเนอร์ตัวนี้นะครับโค้ชพลลบทิ้งบอกไม่ได้เราต้องใช้ตัวที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นก็คือตัวที่เรา Copy มานั่นเองวางลงไป สังเกตครับเป็นการใช้ Stack Widget นะซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีจำนวนนะครับของ Widget ที่เราวางลงไปเมื่อกี้โค้ชพลวางลงไป 4 ตัวใช่ไหม4กล่องนะครับ ก็สังเกตว่ามีการใช้ตัว transform นะครับ มีการกำหนดค่า offset นะครับ ก็คือกำหนดตำแหน่งที่แน่นอนนั่นเอง มีการวางคอนเทนเนอร์ลงไปในแต่ละส่วนของเรามี transform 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 แบบนี้ก็คือสีก็กำหนดให้ ตำแหน่งก็กำหนดให้ ดูซิว่าจะเป๊ะเหมือนกับที่เราวางเอาไว้หรือเปล่า save ไฟล์ลืมไป stack นะครับ copy semicolon มาอีกแล้วอ่ะนะ เดี๋ยวสงสัยตัว workflow จริงๆเนี่ยคงต้องมานั่งสร้างเป็น widget ของตัวเองนะครับอ่ะโอเคนะนิ่งๆนะครับ ปิ้งแบบโอ้ ถึงจุดนี้เนี่ย เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่า มันดีขนาดไหน นะวางไว้เป๊ะๆนะสังเกตตรงระยะห่างตรงแกลบตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ ตัวดีไซน์เราสามารถใช้ ตัว Adobe XD ในการช่วยเรื่องของ Layout ได้นะแล้วเราก็สามารถ Copy Code มาวางไว้แบบนี้นะครับ ดังนั้นในที่นี้ก็จะเห็นว่า ตัว Adobe XD เนี่ยนะครับในส่วนของ plugin XD to Flutter เนี่ย เราสามารถที่จะ Copy โค้ดของภาษา Dart แบบเจาะจงนะแบบเจาะจงชิ้นส่วนนะครับที่อยู่บน Artboard ของเราเนี่ยเอามาใช้งานในส่วนของ Flutter ได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ ก็เป็นการสร้างนะครับตัว Box แบบง่ายๆมากำหนดสีกำหนดตำแหน่งมีการทำกรุ๊ปมีการไล่ Gradient นะเอามาใช้งาน ดังนั้นในที่นี้นะครับก็จะเห็นว่านี่เป็นวิธีการใช้งาน XD to Flutter Plugin เบื้องต้นนะโค้ชพลสาธิตให้ดูแบบง่ายๆก่อนก็คือโอเคอะเราวาง ตัวกล่องนะครับลงไปใน Artboard ของเราเหมือนกับการที่เราวาดดีไซน์หรือสร้าง prototype แล้วก็สามารถที่จะ Copy โค้ดภาษา Dart จากดีไซน์ของเรา นะเอาไปใช้ในส่วนของ Visual Studio Code ได้นะครับตรงนี้ที่เราลองเนี่ยมีตั้งแต่ส่วนของ รูปทรงนะครับนะที่เป็นสี่เหลี่ยม การใช้สีพื้นนะครับการไล่สี Gradient นะ และเราลองมาดูในส่วนของการ Copy แบบเป็นกรุ๊ปนะครับนั้นสังเกตดูนะนี่คือโค้ชชนเลือกเป็นกรุ๊ปแล้วก็ Copy เอามาวางไว้ใน ตัวภาษา Dart ที่อยู่ในโปรเจกต์ Flutter กันแบบออกมาเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่า น้ำตาไหลพรากมากนะสำหรับคนที่ไม่เคยลองอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ย มันพิเศษยังไงนะลองคิดดูสิว่าเมื่อก่อนเราต้องมานั่งเขียนพวกนี้เองนะครับนะการใช้เครื่องมืออย่าง Adobe XD เนี่ยก็สามารถช่วยในด้านนี้ได้มาก โอเคและในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองดูเทคนิคอย่างอื่นนะครับที่ Adobe XD สามารถสร้างภาษา Dart เอามาใช้งานในโปรเจกต์ Flutter ของเราได้ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชพลนะครับแต่นั้นถ้าเกิดชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของโค้ชพลก็สามารถที่จะกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนโค้ชพลเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ที่โค้ชพลออกแบบไว้เป็นอย่างดีจากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ